ชิงช้าแกว่งได้ไหมคะ
ระหว่างทางนี่สัมภาษณ์ไปแล้วน่าจะ 7-8 คนแล้วค่ะ เพื่อจะหา insight ลุยค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามาถึงจะให้คิดนวัตกรรมเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าจะมาทำกิจกรรมกันแบบชิวๆแต่ว่าพอจับกลุ่มปุ๊บคิดนวัตกรรมเลยก็ท้าทายดีค่ะ
เริ่มแล้วนะคะกับ 99 ปล่อยของโครงการ STEAM4INNOVATOR Center นะคะศูนย์สร้างนวัตกรรุ่นใหม่ เป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ สวยมั่นใจไม่กลัว
สามารถ ดูฮีโร่ไปด้วยกันนะครับ
วันนี้พวกเราบริษัทดง
ลูกความจากต่างๆตอนนี้ก็จะ
เดินครับแล้วก็เหมือนเดินตาม
คำว่าคำว่า
เป็นเบอร์5ของที่เมื่อนะคะสามารถใช้คู่เองดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเป็นสำคัญ
เห็นก็คือมีต้นยางพาราแต่รองรับ อย่างที่สองครับ
มีอาการ ใส่ค่ะต้องสร้าง
มาพร้อมกับช้อนจิก็ได้เพื่อที่จะได้กล่องลูก
แผนที่จะจับมือกับ
สร้างสีสันและห่วง
สบายสบาย
โครงการนี้ถ้าได้เข้าร่วมก็สนุกมากแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ
เป็นพันธมิตรแบบกำเนิดวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์
เขาช่วยหนูเยอะมากเขาไปเอากระดาษลังมาให้หนูด้วย
หนูว่าวันแรกเขาคือพี่เลี้ยงแต่ไม่ใช่เขาเป็นคุณครูโรงเรียนด้วย
ชลประทาน
นี่
แกซื้อตัว
หวานเจี๊ยบ
มาสอนอมาสอนอ
ได้เหรอ
สอนอหวานเจี๊ยบ
โอ้โหหวานเจี๊ยบด้วย
STEAM4INNOVATOR ช่วยให้ผมพัฒนาตัวเอง ให้มีทักษะชีวิตที่ดีสำหรับการเป็นนวัตกรรุ่นใหม่ครับ